ไก่มันร้องอ่ะ
อะไรเนี่ย
นี่งูจริงๆนะ
งานเข้าเยอะเหรอ
ภาพจริงเสียงจริงไม่มี stand-in นะครับจะแกะออกยังไงครับตอนนี้ นี่เป็นนะครับ
อุ้ยงูเหลือมทุกคนอุ้ยมันออกมาจากพรมเนี่ย
ลูกงูเหลือม พวกจะมาล่อลูกไก่เราซะแล้ว
นี่
เราจะเอาออกไงเนี่ย
อุ้ยหัวมันดิ
ดูดิ
โอ้ย
อุ้ย
นั่นน่ะ
ดูนะ
ตกใจ
ดูดิ
เสียวอะทำไงอะ
มันไม่มีพิษนะแต่ตอนนี้จะต้องกดหัวมันก่อนนะเนี่ย
แล้วจะจับมันไง
ดูความยาวมัน แบบ โอ้
โอ้โห
ย
มายังไงวะเนี่ย
จะมากินลูกไก่ของเราเลย
เสียวอะ ดูหัวมันเหลืองไงนี่งูอะไรอะหลามหรือเหลือม
งูเหลือม นี่หางมัน เป็น
แล้วจะออกไงเนี่ยอยู่หูดิหัวดิฉัน กล้องก็ไม่กล้าเข้าใกล้ ตอนนี้คุณพ่อกำลังจะเอา พี่งูนะคะ ออกไปปล่อยนะแต่ถ้าน้องๆที่ดูอยู่ก็อย่าไปทำตามเองนะ
โอ้โห
ให้ผู้ใหญ่เขาจัดการนะ
ผู้ใหญ่ยังแย่เลยอยากหยือยิกหยืออย่างงี้ด้วยใหญ่
แชมป์นั่งแบบ ไม่มีเตรียมสตาร์ทเลยใช่ไหม
จับหางก่อนใช่ป่ะ
จับหางก่อนนะ
แชมป์ถือหางดิ
เฮ้ย <laughs> มันจะตวัดหางมา
เหยียบไปอยู่
แต่เช้าครับทุกคนเพิ่งตื่นนอนมาเจอแล้วตื่นเต้นแต่เช้าเลยครับ
<laughs>
สยองไม่ได้ตื่นเต้น
สยองเลยอ่ะ
อย่านะจับหัวก่อน
อุ้ยได้แล้ว
จะลอดเข้ามา
อุ้ย
จะลอดเข้ามา
อุ้ย
สะดุ้งเลยว่า
คุณพ่อ
ดีแล้วแหละถ้าจับหัวได้ก็เราจะตัดตัว เชือก
อุ้ยเมื่อกี้น่ากลัวมากอ่ะ
ยังดุเหรอ
อันนี้เราจะจับเขาออกจากตะข่ายเพื่อจะปล่อยออกไปนะ
ต้องไปหักไอ้
ใครดูก็อย่าไป
ไม้นั่นด้วยว่าที่แง่งอ่ะ
ทำตามเด้อ ให้ผู้ใหญ่เขาจัดการหรือผู้เชี่ยวชาญนะ
แล้วใครจะมาตัดตะข่ายให้อ่ะเนี่ย
แล้วเราไงอ่ะเราต้องตัดตะข่ายไง
เราต้องตัดตะข่ายดิ
ดุเนี่ย
ไม่เอาผ้าปิดหน้าเขาเหรอ
เราจะกดเขายังไงล่ะ
ถ้ามี ไม้เป็นแบนๆให้พ่อหน่อย
ต้องกดหัวก่อน
เออ ป้าบ
กดแล้ว ยังไงอ่ะอุ้ยยังมือไปใกล้เชียว แชมป์ถอยแล้วนะ เสียวนะ
มา
คือถ้าแม่ออกก็ตายนะ อยู่อย่างเงี้ยแหละ เวลางูติดตะข่ายปุ๊บนี่ไปไหนไม่ได้นะ ตายอย่างเดียว ยิ่งไปยิ่งพัน ตากล้องก็ต้องเอากล้องซูมเลยอะ
อ้าปากเลย
ไม่กล้าเข้าใกล้ อุ้ย เสียวอะจะให้ตากล้องเข้าไป
สบาย
จะหลุดมาทางนี้ไหมเนี่ย
ไม่รู้
อุ้ยกดละ ผมต้องจับหัวนี้นะ โอ้โห เสียวมากนะคะทุกคนตื่นเต้น
โอ้โห
ห้ามหลุด
ดูอ้าปากเลยโอ้โห
จับหัวได้แล้วนะ
อะไรนะเอาพอรอจำเป็นเหรอนี้
เอาไป
ถ้าใหญ่วันนี้ก็ไม่กล้านะ
โอ้ยแค่นี้ก็น่ากลัวแล้ว
แชมป์ตัดได้ป่ะลูก
ฮะ
เนี่ย
ฉันมาตัด
ได้ฮะ
เออ
พ่อจะได้จับ ทั้งหางทั้งหัว
จับเลยเนี่ย
ผู้ช่วยมาแล้วนะวีนอม
เอาเหยียบไปอยู่
<laughs> ตื่นมา แต่เช้านะตื่นเต้นนะวันนี้ อากาศสดใสในวันอาทิตย์ <laughs> ช่วยกันนะฮะ แม่ช่วยยืนดูอยู่ห่างๆพอค่ะ
ห่างๆอย่างห่วง
<laughs> ตัดแล้วตัดแล้วตัดแล้วแล้วเราจะไปปล่อยเขาที่ไหนอะ
ในป่า
ป่าเลยเหรอ
ต้องไปไกลบ้านเราเล่นจะมาล่อลูกไก่เราเนี่ย
อ๋อ จะมากินลูกไก่ของคุณพ่อนะคะ แล้วก็มาติดตะข่ายแล้วจะไปปล่อยที่ไหนเนี่ยหวัดเสียว ป่าไหนดีอะ
ป่าเมซอนเลย
ป่าเมซอน
ไกลๆไป
ข้ามประเทศเลยใช่ไหม อุ้ยเรียบร้อยแล้วนะทุกคน ต้องกดหัวแน่นนะ เอ้ยอย่าเดินเข้ามาใกล้
ยาวเบื้อยเลย
นี่ดูได้ดูหัวชัดทุกคน
เป็นเลยเนี่ย
เห็น
ใครจะเอาไปเลี้ยง
ใครจะเอาไปเลี้ยงบ้างคุณพ่อถาม <laughs> ใครจะเลี้ยงล่ะคะ พี่แชมป์หลบแล้วหลบอีก
ผมปล่อยนู้นป่านู้น
โอ้โหบ้านเรานี้มันสารพัดสัตว์สุดยอดเลยนะ
ไปน้ำได้ปะ
ไปดินะ <laughs> พี่แชมป์ตื่นเลยอะ
โอเคนะครับ เดี๋ยวจะมาปล่อยนะครับ แต่ว่าเราอาจจะปล่อยให้แบบไกลๆบ้านเลยนะผมแบบปล่อยลงน้ำไปเนี่ย ให้ห่างจากบ้านเราเลยนะทุกคน
บ่อย คือถ้าเราไม่จับหางนี่เขารัดมือเราเลยใช่ไหม
ใช่
นี่จะปล่อยแล้วใช่ไหมคะ
ปล่อยแล้วแล้วอย่ามา ใกล้บ้านเลยนะจะมากินไก่ใช่ไหมเนี่ย
อย่ามากินไก่อีกนะ
ลูกกันอยู่เนี่ยตัวใหญ่ไม่เหลือแล้วเนี่ยลูกไก่
พี่แชมป์เดินไปไหน <laughs> พี่แชมป์วันนี้ไม่อยากจะคุยกับสัตว์แล้วเหรอ
พูดไม่ออก
ปล่อยนะ
เอาเลยใช่ไหม
จุกอะ
เออ
ปล่อยลงไปแล้วนะคะ โอ้โห ปล่อยด้วยความหวาดเสียวโอ้โหดีด
เฮ้ยไปไหนแล้ว
ไปไหนแล้ว
โคตรเร็วเลยอะ
เร็วมากมาโผล่ข้างกล้องไง
แม่
<laughs>
หลบไม่ทันนะแม่
โอเคนะ ก็ปลอดภัยปลอดภัยทั้งคนทั้งสัตว์นะคะตอนนี้
มั้งนะ
งูเหลือมว่ายน้ำเป็น
งูเหลือมว่ายน้ำเป็นนะเขาอยู่ได้ทุกที่
แต่นี้เดี๋ยวให้แชมป์ไปเล่นน้ำต่อ
เดี๋ยวพี่แชมป์จะกระโดดลงไปนะเพื่อเช็คดูว่าพี่เขาปลอดภัยหรือเปล่านะ
แล้วก็อาจจะไม่ได้กลับมาอีกเลยสำหรับเหตุการณ์นี้นะครับผมก็อยากจะฝากบอกทุกคนนะครับถ้าเพื่อนๆเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับก็อาจจะช่วยเหลือเขานะครับโดยการปล่อยเขาออกจากตะข่ายนะแต่อย่าทำด้วยตัวเองนะครับผมควรจะเรียกผู้ใหญ่นะครับหรือผู้ชำนาญนะฮะหรือว่าอาจจะโทรหาอาสานะครับผมเพราะว่ามันก็ค่อนข้างเป็นอันตรายนะครับผมสำหรับช่องผมเนี่ยครับก็คือมีคนแก่ผู้ชำนาญในการจับงูนะครับผมอย่างปลอดภัยนะฮะแล้วตอนนี้เขาก็ได้เดินกลับบ้านไปแล้วนะครับผมคิดว่าเขาก็น่าจะไปนอนแล้วฮะผมเองก็จะไปนอนแล้วผมตื่นเต้นแต่เช้าครับ ไปดีกว่าฮะ โอ้โหสลึมสลือครับ
ตื่นเต้นนะ
เฮ้ย
ตื่นเอ้ยอะไรอ่ะ
อ๋อกิ่งไม้
ตื่นยังตื่นได้แล้ว